สวัสดีค่ะพี่น้อง ครัวหญิงแพรวมื้อนี้นะคะ ขอเสนอเมนูป่นปลาดุกนะคะ ผีกระซ้ำทออีหยังนี่ค่ะ ผักแกล้มของแพรวก็มีบักพริกหน่วยใหญ่ค่ะ ไอโฟน สิบสาม นะคะ นี่จ้ะ แล้วก็แตงค่ะ แล้วก็มีสลัดนะคะ มีผักอีเลิศอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมะระจ้ะ อืม ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องนะคะ คือเก่า ก่อนพี่น้องสิไปชมแพรวกินแซ่บๆกะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเทิง Facebook นะคะ ครัวหญิงแพรว แล้วก็ YouTube ครัวหญิงแพรวคือกันค่ะ มาจ้ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกะมากินข้าวนำแพรวจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะป่นนี่ ป่นนี่เป็นอะไรที่แบบว่าแนวมักค่ะ มาค่ะพี่น้อง อืม อื้อหือ นัว อืม อืม ผักชีใบเลื่อยค่ะ กินป่นต้องจ้ำ จูเล็บค่ะพี่น้องค่ะ อืม ข้าวเหนียวก็ร้อนเว้ย เป็นหยังหญิงคือบ่ปาดหอมมากแล้วป่นปลาดุก ถ้ามักกินหอม ตอนอยู่เมืองไทยไม่ได้งึดนะนี่หอมอันนี้นะ มันมีหอมหน่อยเนาะจ้ะ อืม มาจ้ะ อื้อหือ แซ่บ อืม อืม เหนียวสมชื่อ มาค่ะ คุณเลิศ หือ มีบักพริกเขียวเสียงอยู่หน่วยหนึ่ง อร่อยมาก อืม ข้าวคือติดมือบ่ได้ไปเล่นดินมา อืม แซ่บจ้ะ เจริญอาหาร อืม เข้ากัน อืม กินข้าวกับป่น ผักเยอะเยอะ อืม แซ่บ คิดฮอดบ้านเด้จ้ะ กินข้าวกับป่นกับอีพ่อแต่กี้ ใส่น้ำหลายหลาย น้ำปลาแดกหลายหลาย จ้ำจูเล็บ พ่อแพรวมักกินป่น สเต็กพิซซา เอามาแลก เขียดพร้อมเดะ นี่ ป่น แจ่ว คำเข้าตาสวดค่ะพี่น้องมาเด้อ เฮ็ดเป็นคือช้อนนี่จ้ะ คุยบัดนี้ โอ้ยหยุด อืม เลิศ อืม วิธีการจ้ำป่นที่ถูกต้องนะคะ จุ่มลงไปเลยฮอดเล็บ จึงเป็นที่มาของคำว่า จ้ำจู๋เล็บ <laughs> หั้นน่ะ อีพ่อพาว่า อืม กินผักหมดเป็นถาดจ้ะพี่น้อง อืม บักแตงปล่อยนางถิ้มเลยบ่สนนางเลย อืม ชีวิตอยู่ต่างแดน ว่าลำบากก็ลำบาก ว่าสบายก็สบายค่ะ ลำบากอยู่ ลำบากนำอากาศจ้ะ บ้านแพรวโดยเฉพาะเมืองที่แพรวอยู่เนี่ย อากาศบ่ดีเลยจ้ะ มันเฮ็ดให้สภาพจิตใจเราแย่ อืม คลิปโดนแล้วจ้ะบัดนี้ คำสุดท้ายจ้ะ เกือบสิแก่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้อง กินบ่หมด ป่นถ้วยบักใหญ่จ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเทิง Facebook เทิง YouTube ให้ครัวหญิงแพรวนำแหน่เด้อค่ะ